เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคทุกอย่างรวมไปในคลิปเดียวเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าเกิดทุกคนสามารถทำตามนี้ได้ทุกคนก็จะเก่งครับ แล้วก็ผ่านด่านง่ายเลเวลไว ทุกอย่างจบเลยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่วันที่ 2 นะครับ การเปลี่ยน high class ทำยังไงก็ต้องเปลี่ยนไปในส่วนคลาส2นะครับ ต้อง job 50 แล้วก็ถ้าเป็นอย่างพ่อค้าก็ whitesmith นะ เดี๋ยวก่อนมีคนถามบอกว่า เงินหามาจากไหนใช่ไหมครับ อันนี้มีเติมตอน closed beta มีก็พอมีเงินอยู่ครับ ก็พอมีเงินอยู่ก็ไม่ได้เติมถึงหมื่นนะ หลักพันนะครับ น่าจะประมาณตอนแรกเติมก็2,000ก่อนปิดเติมอีก5,000ก็คือ7,000ก็7,000เองใครใครเขาเล่นตามได้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่เติมเงินตอน closed beta ก็สามารถวิ่งเก็บกล่องได้ครับ ก็คือกล่องตามนี้เลย เดี๋ยวมีลงใต้คอมเมนต์ไว้นะครับ เพื่อนๆวิ่งเก็บกล่องได้เลย ตัวหนึ่งได้อยู่ 10M วิ่งทุก map เพื่อนๆก็วิ่งทุกตัว อย่างเช่นว่าใน ID เราเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยน High Class มันจะปลด 2 ตัวใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เล่นทั้งหมด 3 ตัวก็คือ 30 ล้านตอน 1 ID แล้วเพื่อนๆสามารถไปปั้มไปเอา ID อื่นเนี่ย เดินกล่องแล้วเอาเงินส่งมาให้ตัวหลักก็ได้ วิธีส่งเงินหมีเคยทำแล้วเพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะครับ วิธีส่งเงินก็คือแบบดึงของให้มันติดในตลาดแค่ชิ้นหนึ่งแล้วก็เอาตัว ID อื่นเรามาดึงแค่นั้นเองครับ เป็นการส่งเงินนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องเล่นเลยละกันงับต่อไปเป็นในส่วนขวานแฟชั่นหาจากไหนที่หมีใส่อยู่นะครับ ขวานแฟชั่นก็นี่ไม่มีอะไรเลยก็คืออะไรครับ ก็แค่เปลี่ยน high class ก็คือคลาส2นั่นเองนะครับ เปลี่ยนเสร็จก็มันจะให้ไอ้นี่มาเลยบัตร voucher มาเพื่อนๆกดตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นคำสั่งที่ 3 นี่แลกตรงนี้มา เราก็เลือกขวานที่หมีใส่อยู่นะครับ ต่อไปคือเอาขวานเนี่ยกดฝากสมุดครับ มันจะมีคำสั่งให้ฝากสมุดอยู่ที่อาวุธตรงไหนวะแป๊บนึงนะหมีก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่า <laughs> เยอะเหลือเกิน เล่นทุกเกมด้วยมันก็จะมึนๆนะ จริงๆ อ่ะเนี่ยครับอยู่ในนี้เลย สมมุติอันนี้เป็นขวานแฟชั่นเดี๋ยวมีหายดูนะ ขวานแฟชั่น ขวานแฟชั่นอยู่ไหนครับเนี่ย นี่ครับตะกี้นี่นะ เสร็จแล้วกดคำว่านำอุปกรณ์เข้าครับ นี่อันนี้มีกดออกเห็นไหมอันนี้เก็บอุปกรณ์ให้มันอยู่ในนี้ เสร็จแล้วทำไงต่อกดกระเป๋านะครับ แล้วก็กดที่ซ้ายกลางเห็นไหมครับ กดที่อาวุธแล้วกดนี่เลย นี่เราก็จะเปลี่ยนขวานแค่นี้ครับจบ อันนี้คือการใส่แฟชั่นนะ แม้ว่าเราจะใส่หมวกใส่อะไรก็แล้วแต่ต้องทำวิธีนี้หมด ถ้าเกิดเพื่อนๆไปกดใส่ตรงนี้มันจะเปลี่ยนของ เรียบร้อยจบไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปการเก็บ step level ของหมีก็มีอันนี้หมีพูดคร่าวๆที่หมีเก็บนะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาถึง110เลยก็ไปดูใต้คอมเมนต์ครับ ใต้คอมเมนต์หมีมีหมดนะ step แรกที่หมีเก็บเลเวลให้เป็นแค่วันที่ 2 เป็น high class แล้วก็เลเวล75ไปจริงๆหมีจะเอา80 ก็ได้ถ้าเกิดหมีกดขวดยาแต่ว่าหมียังนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหมีจะกดตอนเลเวล80เนี่ยขวดยาตรงนี้ วิธีการหาขวดยา 30 ขวดก็คือให้เพื่อนๆเติมพาร์ทครับนี่เติมพาร์ทตรงนี้ จะได้อยู่ที่ 30 ขวด แต่มีแนะนำให้กดตอนเลเวล80 แต่บางคนจะกดก่อนก็ได้ จะรีบก็ได้ไม่รีบก็ได้ไม่ว่ากันประมาณนี้นะครับ step การเก็บเลเวลหมีก็คือเดิน quest ก่อนเลยถึง 27 เสร็จแล้วก็ของหมีไป Nine-Tails นะ Nine-Tails ถึง 42 แล้วก็ไปมังกรฟีรัสถึง 55 แล้วก็แม่มดหรือ Orc Lady ก็ได้ถึง 65 65 ก็หมีไปเมทัลลิงอันนี้ไปดูใต้คอมเมนต์จะมีวิธีฟาร์มครับเมทัลลิงฟาร์มได้ถึง 74 75 แล้วก็ไปไบโอแลบต่อ ไปไบโอแลบเสร็จแล้วก็ไปฟาร์มชื่ออะไรนะ หมาแคนนอนน่ะ แล้วก็ดาร์กเมดเสร็จแล้วก็ต้นไม้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นไม้แล้วก็ไปต้นไม้แล้วก็ข้ามไปนี่ได้เลยครับ ตาดาวตาแดงหรือไม่ก็มนุษย์หิมะจบแล้ว step การเก็บเลเวลก็มีอยู่แค่นี้เองหลักๆนะครับ เพื่อนๆงงตรงไหนไปดูใต้คอมเมนต์เลยครับ มีบอกแนะนำจะเข้าใจง่ายกว่า ต่อไปการจับสัตว์เลี้ยง 5% ทำไงก็คือน้องหมาBaby Desert Wood ของเราเนี่ยเองนะครับ วิธีการจับก็คือมาที่โซกอน Desert จากมอลล็อกไปที่ทางขวาครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด item ถุงขึ้นมากดตรงนี้เลื่อนลงมาแล้วก็กดคำว่า colorful เปลือกหอยนั่นเองนะครับ กดคำสั่ง2เอ้ยกดคำสั่งแรกขออภัยครับนี่แลกกระดูกน้องหมามาเลยครับปุ๊บเสร็จแล้วทำไงครับเราก็หาน้องหมาในแผนที่นี้เลยค่อนข้างยากค่อนข้างเจอยากอยู่นะครับอ้าวเจอแล้วอยู่ตรงนี้เอง Desert อ้าวอยู่ข้างหน้าเราเองนะครับวิธีจับคือให้กดไกลๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นตัวยิงไกลระวังเดี๋ยวไปกดแล้วคลิกมันจะยิงนะครับเสร็จแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆมันเดี๋ยวเราดูตัวที่จับก่อนนะ ตัวที่จับเนี่ยตรงนี้ passive ตรงนี้ต้องเลเวล10ครับ passive level 10ตรงนี้จะเจาะเกราะ5%ก็คือเราก็ได้เจาะเกราะ5%ฟรีๆเราควรจะต้องทำครับ ทุกคนได้หมด แต่ถ้ายังแต่ว่าวิธีรีคือกดตั้งค่า skill กดดอกไม้ แต่ว่าดอกไม้ตอนนี้มันค่อนข้างแพงอะ่ะแล้วก็ค่อนข้างหายากมีเลยแนะนำว่ากดจับไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ให้มันออกตรงนี้แค่เลเวล10เดี๋ยวมีจับให้ดูสักตัวเพราะว่าหมียังไม่มีเลเวล10เหมือนกันนะครับหมีก็จะกดไข่โปเกมอนกลับไปก่อนป้ากระดูกเข้าไปเออนายเสร็จเราแล้วปิกาจู ถ้ามันขึ้นแค่หัวใจนี้แปลว่ามันยังไม่เต็มร้อยต้องให้เรื่อยๆครับแล้วก็กดเข้าไปต่อปาเข้าไปครับ ไม่เห็นไหมถือว่าเขาจับกับมอบให้กดคำว่ามอบต่อครับให้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเป็นหัวใจลุง อันนี้ตอนนี้เป็นหัวใจลุงแล้วก็กดคำว่าจับเลยครับปิกาจูนให้เสร็จฉันละปิกาปิกา4ดาวอ้าวมันเขียนพลาดชิบหายเลยครับแปลว่าพลาด อย่างนี้ทำไงต่อ มอบต่อครับ เสร็จแล้วกดจับต่อ เฮ้ยตะกี้มันขึ้นแดงเอาอย่างนี้ไม่ได้นะ อีกแล้วถ้าเกิดหลุด3ทีมันจะเพ่นนะครับมอบต่อมันไปแล้ว แล้วหมีก็ดันไปกดดอกเหลืองด้วยวิธีจับก็แค่นี้เองพยายามกดให้มันขึ้นลุงอะพยายามกดให้มันขึ้นลุงนะก็กดจับนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะได้นะถ้ามันขึ้นลุงแต่ตะกี้หมีแปลว่าหมีซวยนะครับ เดี๋ยวลองอีกตัวนึงแล้วกัน หาชื่อครับ หาไม่เจอก็กดวิ่งเลยครับ ชารักโซ โอโอโอหาไม่เจอครับ ค่อนข้างแรนะค่อนข้างหายากนะครับหรือเพื่อนๆจะเดินหาในมอลล็อกก็ได้ ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ หาไม่เจออีกแล้ว งับเข้าให้ เจอแล้วครับ Baby Desert Wolf แต่อยู่มันไปทางนั้นเราก็กดเดินเองระวังเดี๋ยวไปตีนะตีน้องหมานี่ร้องเอ่งเลยนะครับตายแน่นอนอย่างเขียด กดไกลๆครับอ๋อเสร็จแล้วจับเลยครับไปเลยปิกาจู มอบให้ไปอีกทีหนึ่งครับ มอบอีกต่อไปอีกทีนึงครับ อันนี้ขึ้นหัวใจลุงเนี่ยขึ้นลุงแล้วกดจับเลยครับฟับเข้าไปซาโตชิ ปิกาปิกาเสร็จแน่ๆอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยครับอย่างนี้ก็ชาอะไรเสร็จฉันละตั้งชื่อพอดีหมาที่บ้านมีชื่อลักกี้ก็เลยลักกี้นะครับลักกี้แซดไป มา นี่ ฟักไข่ซะหน่อยคือว่า เลเวล10ดิ โอ้ยเลเวล8จอ4ใช้ได้แต่ว่าเป็นไปได้ควรจะเอา10ครับแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ขี้เกียจก็เอาดอกไม้ไปรีเลยครับอย่าลืมทำทุกคนนะสาย damage แต่ว่าถ้าเป็นสายเวทต้องเจาะ M Defense นะครับ อันนี้จบเป็นส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนไอ้นี่เลยดีกว่าเข้าสู่ เก่งหรือไม่เก่งก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วครับคนเข้าใจกับคนไม่เข้าใจก็คืออะไร ก็คือการทำสมุดนั่นเองนะครับค่าผจญภัย อย่างน้อยต้องทำถึงเลเวล20เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำถึง20เนี่ยเลเวล15จะได้สมุดแดงสมุดแดงทำอะไรใช่ไหมครับสมุดแดงใช้ในการ save status เราจะเล่นย้ายสายหรืออะไรก็ได้ส่วนเลเวล20ได้ เป็นรูปดาบกด buff แล้วเราสามารถเอา buff เนี่ยเอาไปใส่ skill เดียวก็คือเรากด1ทีออกหมดเลย เดี๋ยวเขามีขออนุญาตบอกวิธีทำเลยนะการเร่ง quest ผจญภัยแบบวันเดียวได้20เลยทำยังไงบ้างใช่ไหมครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะก็ เก็บ ก็ถ่ายรูปก่อนเลยครับตรงนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปเห็นไหมนี่จะเป็นรูปถ่ายรูปนะครับ เพื่อนๆไล่วิ่งถ่ายรูปให้หมดเลยครับทุกเมืองต้องมีเวลาว่างสักนิดนึงนะครับบอกแล้วเกมนี้มันกินเวลาชีวิตสุดๆแต่ว่าถ้าทำสำเร็จหมดแล้วมัน ก็จะว่างแล้วนะโอ้คือที่หมีเล่นน่ะมันมีอะไรทำหนักจริงๆตอนประมาณ2อาทิตย์หลังจาก2อาทิตย์ไปก็แทบไม่มีอะไรทำแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านดันหมดแล้วนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็หาครับวิ่งทุกแมปเลย วิ่งทุกแมปเลยมันจะมีจุดถ่ายรูปแบบนี้อยู่แล้วครับเพื่อนๆก็กดถ่ายแล้วมันจะได้ XP เร็ว เอานี้หมีสาธิตให้ดูที่หมีถ่ายนะครับ นี่เห็นนะได้110แต่บางคนจะไปตีมอนตัวใหม่ก็ได้แล้วแต่ว่าวิธีไวจริงๆอะหมีว่าแบบนี้ครับ เนี่ยเพื่อนๆก็วิ่งไปถ่ายรูปทุกแมปเลยครับในประเทศไทยมีที่ไหนไปที่นั่นให้หมดเลยทั่วไทย ไปแมปทุกแมปเลยมันมีทุกแมปอะเพื่อนๆเข้าไปถ่ายให้หมดเลยครับต่อไปวิธีที่2ก็คือการตีมอนครับมอนที่เราไม่เคยตีไปตีมันทีนึงมันก็ได้แล้ว พยายามไล่ตีทุกตัวครับแต่วิธีนี้ค่อนข้างช้านะ อีกวิธีหนึ่งที่หมีทำก็คืออาหารนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปเลยแล้วกัน อาหารก็แค่ทำอย่างละหนึ่งครับให้หมดเลยแล้วก็กดเรียงเลยแค่นั้นเองก็น่าจะเลเวล20แบบไม่ยาก แล้วเดี๋ยวจะขออนุญาตวิธีการ ทำอาหารครับทำยังไงให้เรากินอาหาร6ตอนนี้หมี6แล้วเนี่ยให้ดูเห็นไหม นี่หมีกินอาหาร6เรียบร้อยแล้วทำยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปสักนิดหนึ่ง เอาแบบทีเดียวจบเลยนะเอาแบบทีเดียวเก่งไปเลยทำถ้าเดินเดินไปทำตามแค่นี้คือเก่งเลยครับพระเจ้าเลย การทำอาหารกดไปที่ข้างบนเลยครับเอ้ยเดี๋ยวมีขอพูดนิดนึงนะ ไหนๆก็ผ่านแล้ว ขอดึงการ์ดวัวเพิ่งครับโอ้ยได้รับแล้วรับได้ขวาน การ์ดวัวไม่ได้อีกแล้วโอ้ยขอการ์ดวัวใบเดียว2ใบเองเพื่อน ไม่ได้การ์ดวัวแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อยังดึงอยู่มิโนทอร์ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องดึงคนถามหมีบอกว่าขวานหาจากไหนหมีแนะนำให้ดึงดูเอ็กเลยครับ ตอนนี้ให้ดึงที่ถ้าเจอบวก10ก็ดึงบวก10แต่ไม่ค่อยมีคนขายเราช่วงนี้เขาก็ใช้กันเองให้แนะนำดึงดูมเอ็กครับแบบไม่แตกนะ ดึงไปเลยมีเงินเท่าไหร่ดึงไปเลยครับรีบทำเพราะว่าเดี๋ยวดูมเอ็กเอ้ยดูมเอ็กเนี่ย ราคามันจะขึ้นเรื่อยๆเท่าที่ดูตอนนี้คนมาเล่นพ่อค้าเยอะด้วยนะหมีก็คิดว่าราคาน่าจะขึ้นเพราะว่าดูจากคนนะครับ แต่ถ้าเกิดบางทีก็ลองดูออฟก็ได้บางทีมีคนออฟแมวอาจจะแบบออฟสวยขึ้นมาก็ ออฟสวยก็เจาะก่อน15 20โจมตีใกล้ 7.5 ถึง 10 ดึงไปก่อนแล้วค่อยไปทำ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเล่นในดาวตกก็ควรรีบดึงดาบดาวตกครับเพราะว่าดาบดาวตกเห็นได้ข่าวว่าราคาขึ้นกระฉูดเลยนะ เดี๋ยวขอดูราคาหน่อยไหนก็แวะเวียนมาขอสักนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะ ดาบดาวตกอยู่ไหน ไปกดตรงนู้นดูง่ายกว่าเยอะเลยวะ มีกดดูในดันดีวะ
和公开。
ของมันเยอะ เดี๋ยวรวมทุกอย่างทีเดียวจบเลยครับ เพื่อนๆฟังแล้วโอ้กลายเป็นไอ้นี่เลย อะดาบดาวตก 1.6 กูละขำขวานพ่อค้าไป 3.5 แล้ว อ่ะ ดึงอะไรบ้างใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกถ้าเล่นไนท์ก็รีบดึงเลย 1.6 แต่ขวานพ่อค้าไป 3 แล้ว ถ้าลงดันตอนนี้ก็อันนี้มีแนะนำนะ ถ้าเป็นพ่อค้าก็ควรจะต้องตีไอ้ตัวนี้ครับ เดวิลลิง ไม่เอาขวาน ถ้าได้ Butcher ก็ไปอัพขั้น Butcher เป็น Doom Axe ได้ครับ แต่บางทีมันก็โชคดีได้ Doom Axe นะครับ ลงได้อาทิตย์ละ 5 ก็ควรจะเอาแต่ของอาวุธของเราถูกไหมครับ เพราะว่าเราต้องมี 10 อันในการเจาะรูแล้วก็เอาไปตีบวกปลอดภัยด้วยนะครับ ดันในช่วงแรกอะไรคุ้มหรอ ลงดันเค้กไปแลกบวกม้าขาว เสร็จแล้วก็ <coughs> ขออภัยครับช่วงนี้ยังไม่หายไอเลย มีแนะนำให้ลงดันครับ เพราะว่าเราต้องการอุปกรณ์พวกนี้ในการบวก 12 ทั้งตัว มันต้องใช้ของซ้ำเยอะมาก เอานี่มีแนะนำนะ ตอนนี้ถ้าเกิดจะลงย้ำๆจริงๆอ่ะให้เอาอุปกรณ์เราต้องฟาร์มก็คือตั้งแต่ระดับ 70 ได้เสื้อกับได้โล่ใส่ตรงสายนะครับ ต่อไป 80 ไปขั้น 85 ครับ เอารองเท้ากับผ้าคลุม แล้วก็ขั้น 90 เอาประดับ ประดับต้องขั้น 2 ก็คือ 95 เราจะใส่ส่วนใหญ่ก็คือเจาะเกาะซะมากกว่าแค่นี้ครับ แล้วก็ต้องบวก 12 ให้หมด ซึ่งเราต้องใช้ของหน้าตาเดิมในการซ้ำหรือว่าหมีทำแล้วบวก 12 เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกให้ฟังแล้วกัน กด refine นะครับ แล้วก็กดคำว่าแบบปลอดภัยเห็นไหมมันก็จะใช้ของในดันในการตีบวกเห็นไหมอ่ะเนี่ยอันนี้หมีก็ใส่ตีบวกได้เลยครับ ก็เราต้องทำอ่ะใส่ครบเซตสลับสายฟรีอย่างน้อยต้องบวก 12 ทั้งตัว บวก 12 คือฝั่งซ้ายหมดเลยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เวลหมียังไม่ 85 ก็เลยยังไม่ได้ทำก็เอาแค่นี้ไปก่อน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องดึงก็คือหินดำที่ตีบวก 10 ถึง 10บวก 10 ถึง 12 นะครับ เดี๋ยวมันจะขาดตลาด แต่ตอนนี้คนยังไม่ดึงกัน หมีบอกได้เลยว่าจากประสบการณ์ที่หมีเล่น closed beta หินขาดตลาดสุดๆคือหินนี้เลย เนี่ยอันเนี้ยหมีดึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตีบวก 10 ไป 12 เนี่ยทั้งหมด 5 ชิ้นถูกไหมครับ เพราะนั้นเพื่อนๆดึงไปเลยอย่างน้อยก็ 300 ก้อน หมีดึงรอยเนี่ยหมีเจอหมีก็ดึงหมดครับ เอาหมดไม่สนครับ
公平
ดึงไปเลยครับ
和公开。
ยังไงราคาก็ขึ้นหมีบอกได้แค่นี้แหละ จนกว่าจะผ่านไปสักเดือน 2 เดือนคนใส่บวก 12 หมด อ่ะเรียบร้อยนะครับ เอาเรามากลับสู่ช่วงอาหารกันต่อดีกว่า ทำยังไงให้ quest ผจญภัย เลเวล 20 แบบไวๆ แล้วก็เป็นในส่วนทำยังไงให้กินอาหาร 6 อันนี้แหละสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำกินอาหารครบใส่ 6 เนี่ยเห็นไหมเราตีบอสชิ้นหนึ่ง โดยรวมมันได้ตีบอส 15% เลยครับ ตีบอส 15% นี่แรงนะ อย่างของหมีตอนนี้ตัวหมีตี 200,000 แล้วบอส เดี๋ยวจะบอกวิธีทำค่า damage
我可以给你四种选项。
เฮ้ยเดี๋ยวทำอีกคลิปนึงดีกว่า โอ้ เดี๋ยวทำอีกคลิปนึงเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ นี่ skill การเตรียมพร้อมต้องเป็น rank D ก็คือ rank 20ครับทำ quest อันนี้กด skill เดียวใส่ได้7เลย อันนี้สำคัญมาก ถ้าเป็นยิ่งเป็นพ่อค้า buff เยอะๆนะต้องทำเลยนะครับ อีก skill หนึ่งก็คือ มีเรียนไปแล้วอะมันอยู่ไหนวะเนี่ย เรียนไปแล้วมันออกไปแล้วอะ ก็มันจะเป็นหนังสือครับ level rank 15อันนี้หนังสือดีต้อง save สมุดเพราะว่าเดี๋ยวบางทีเราเล่นหลายสายเล่นสายอาชีพนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงอาหารกันต่อเลยแล้วกันทำยังไงให้อาหารกินได้6นะครับเข้ามาที่นี่เลยพ่อครัวหัวป่าอากิยามะจางเอ้ยถ้าเกิดเป็นเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ต้องเรียกว่า ใครนะพระเอกหัวแดงๆมีลืมชื่อ ที่มันทำอาหารดังๆโซมะถ้าเด็กรุ่นนี้ต้องบอกโซมานะถ้าเด็กรุ่นยุค90ต้องบอกอากิยามะ อ่ะพอเราเข้ามาเสร็จคุยตรงนี้เลยครับแล้วทำ quest ไปเรื่อยมันจะให้เราทำอาหารไปเรื่อยๆอันนี้พ่อครัวตรงนี้คือเป็นพ่อครัวเลื่อนขั้น level rank เรา มันก็จะบอกให้เราทำอาหารเราก็ทำไปเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะจ่ายเงินเห็นป่ะ up rank นะครับก็ up ไปเลยยิ่ง up rank มันก็ยิ่งทำให้เราทำเลเวลอาหารดาวเยอะครับ นี่มีกลายเป็นขั้นสุดยอดแล้วนี่ขั้น7เรียบร้อยแล้วครับ เอาฮีโร่ ไว้ก่อนขี้เกียจ <laughs> การทำอาหารนะฉบับของหมีเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้แบบเพื่อนๆเข้าใจง่ายเลยกดมาที่นี่กดที่คำว่าอาหารครับเลื่อนลงมาเลยเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาเลเวลประจนภัยให้เร็วที่สุดนะครับให้เพื่อนๆทำอาหารอย่างละหนึ่งทุกอย่างคือกดทำให้หมดเลยครับ นี่มันก็จะมีบอกเห็นว่าเราขาด ไอ้นั่นอะไรหนวด ขาดอันเดียวกันเลย เอาง่ายๆนะ อันดับแรกให้เพื่อนๆปลดทุกอย่างเลยครับเอาอย่างละหนึ่งเพราะว่ามันจะได้เลเวลประจนภัยต่อไปอย่างที่2ก็คือการลิ้มรสการลิ้มรสเพื่อนๆต้องทำให้ได้ถึงเลเวล8เลเวล8เห็นไหมครับมันจะกินอาหารได้ทั้งหมด6ชิ้นตอนแรกเราได้แค่3การลิ้มรสก็คือการกินอาหารจำนวนอาหาร step หมีนะที่หมีทำจะได้2อย่างจบเลยก็คือทำยังไงใช่ไหมครับนี่เพื่อนๆกดไปที่อาหารเห็นปะนี่ เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า นี่ครับเห็นปะระดับการทำอาหารก็คือเพื่อนๆกดทำอาหารครับ ทำอาหารก็คือทำอาหารอันนี้100อันมันจะเลเวล10ต่อไปคือจำนวนการชิมก็คือกินอาหารอันนี้เลเวล10ก็คือกิน100อันอ่ะหมีก็สรุปให้ฟังก็คือให้เพื่อนๆทำอาหาร100ชุดแล้วก็กิน100ชุดแค่นี้ครับจบ เดี๋ยวมีสาธิตทำให้ดู โอ้ยมันจะไอท่าเดียวเลย โอ้ยจำนวนไม่พอครับเดี๋ยวเอายกตัวอย่าง ส่วนใหญ่หมีทำเกือบหมดแล้ว อันนี้น่าไม่น่าจะได้เยอะขาด อันนี้มียกตัวอย่างแล้วกันอ่ะ นี่อันนี้มียังกินไม่ครบครับเนี่ยยังไม่เรียกว่า10เห็นไหม หมีก็กดทำอาหารเลยครับทำ100อัน ทำ100หมีแนะนำให้ทำ100อันเพราะว่า พอเราทำ100อันมันจะได้ปลดเลเวลทำอาหารของอันนั้นเลเวล10แล้วก็กินอีก100อันมันก็กลายเป็น10จะดีกว่าเอาเราก็คลุกทำเลยครับ100อัน แต่เนื่องจากตรงนี้มีเลเวล10แล้วมันก็เลยไม่ขึ้นเลเวลเห็นไหมครับ เสร็จแล้วหมีทำไงก็ไปกดกินอาหารเลยครับ เราก็จะ เลเวลของอันนั้นกลายเป็น10แค่นั้นครับ จบแล้ว อยู่ไหนว่า นี่เคบับ เอ๊ะ ใช่อันนี้ปะหมีลืม น่าจะใช่แหละ มันมีเหลืออยู่แค่นี้แล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอดูชื่อ บางทีก็มึนนะหลายเกมจัด อ๋อ ถูกแล้ว อันนี้แหละ เคบับ ลูกี้ ลูกี้มีเคบับนะครับ โอเค ลืมอ่านชื่อขออภัย อ่ะ เจอแล้วครับ นี่ ตะกี้เลเวลการกินของอาหารชิ้นนี้มียังไม่10ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมีกิน100อันเลยครับ งับเข้าไป งับเข้าไป อ่ะ เห็นไหมนี่หมีก็จะขึ้นละ 2 3 4 5 คือหมีกะไว้คือ10ชิ้นก็คือขึ้นเลเวล1ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาเลเวล10เพื่อปลด status ก็คือ100อัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรทำแค่นั้นครับ จบเรียบร้อย ก็อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพูดให้ฟังนะ อีกรอบหนึ่ง การลิ้มรสตรงนี้ก็คือเพื่อนๆต้องกินอาหารครับ เห็นป่ะตะกี้กินไป EXP ตรงนี้จะขึ้นครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็พยายามกินให้เลเวลอาหารขึ้น พอเลเวลการลิ้มรสตรงนี้เพิ่มเพื่อนๆก็มาคุยกับแม่ครัวตัวนี้ครับ มันก็จะอัพขั้นให้เราไปเรื่อยๆ ก็คือเอาพยายามลิ้มรสให้ถึงขั้น8 เราก็จะกินอาหารได้6อันแค่นั้นเองครับ แล้วก็อย่าลืมมาอัพขั้นตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องปลดอาหารทุกชิ้น ให้เรา เลเวล10ทุกอัน เราก็จะได้ค่า status ด้วย ก็เรียกว่า เรายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวถูกไหมครับ นี่ เห็นนะ ได้ status ฟรีเลยก็คือทำอาหารชิ้นนี้100อัน ก็คือเลเวล10 แล้วก็กินเข้าไปอีกก็เลเวล10 แค่นี้ครับ ทำให้หมดเลยทุกชิ้นได้ status ฟรี พยายามเน้น attack นะครับ มีบางชิ้นได้ attack เยอะอยู่ อ่ะ จบไปเรียบร้อยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ ถ้าเพื่อนๆไปวิ่งนะ ไปวิ่งตาม map นะครับ ไปวิ่งตาม map ครบ ถ่ายรูป อ่ะ 1 2 ต่อไปคือการทำอาหาร ไล่ไปให้หมดเลย ปลดตรงนี้ให้หมดอย่างละ1แค่นี้ครับ เลเวลเพื่อนๆประชนภัยก็ถึง1ถึงเลเวล20 ทำให้เพื่อนๆได้สมุดแดง แล้วก็ เป็นในส่วน skill กด buff 1ทีออก7อัน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วอันนี้คนถาม ตีมอนไม่โดนทำยังไงครับพี่หมี โอเค เดี๋ยวพาไปเลย อันนี้หมีก็ตีโดนทุกดอก เพราะว่ามันจะมีเทคนิคนิดนึง จริงๆซื้อการ์ดมัมมี่มาใส่ก็ได้ครับ หรือว่าแค่ซื้อฝากสมุดใส่ เดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปนะครับ แป๊บหนึ่งเท่านั้น เอาเป็นว่าคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยครับ สาระแน่นๆเลยนะ รับประกันว่าผู้เล่นมาใหม่ที่ไม่เข้าใจเกมหรืออะไรก็เอาลองทำตามนี้ดูแล้วจะง่ายเลยครับ
看准时机，低买高卖，是商人的生存之道。
ต่อไปนะการเพิ่มฮิตนะครับหมีขออนุญาตแนะนำการ์ดที่ควรจะต้องดึงเลยนะ มีหลายการ์ดเลยที่มันบวกฮิต ก็มัมมี่ครับ เห็นไหม มัมมี่แค่ฝากเห็นไหมครับ จะได้ฮิต5หรือว่าจะซื้อการ์ดมัมมี่ไปใส่อาวุธในช่วงฟาร์มก็ได้ครับ เพราะว่าจะได้บวกฮิตอีก10นะครับ มีหลายการ์ดเลยแล้วก็โกลเด้นแมงสาบอะไปไหนวะ นี่ที่บัคครับฮิต5เพื่อนๆพยายามหาการ์ดครับ มันจะมีหลายใบเลย แล้วก็อีกใบหนึ่งถ้าหมีจำไม่ผิดนะ โล่ถุง นี่ที่บัคครับ RE ฮิต10เลย ก็แค่นี้เองหลักๆถ้าเพื่อนๆยังตีไม่โดนก็
买还是卖，比较自己
ซื้อการ์ดมัมมี่มาใส่2 ใบครับ
比较。
แค่นั้นเองจบเรียบร้อยแล้ว ยาทามหมีบอกไปแล้ว ขวานแฟชั่นใส่ยังไง ลงดันไหนคุ้มก็อย่างที่หมีบอกครับ พยายามลงดันแต่ไอพวกขวานพ่อค้ากับดาบดาวตก แต่ดาวนี้แนะนำให้ลงขวานพ่อค้าดีกว่า ขวานพ่อค้าไป3.5 ล้านแล้วอะราคาแม่งตึงชิบหายเลย บวก12ดันทั้งตัวนี้หมีบอกวิธีแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆลงดันตาม step ที่หมีบอกเลย แล้วก็ ใส่ให้ตรงสายนะเนี่ยอย่างพ่อค้าก็ strength dex อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงดันตามที่หมีบอกแล้วก็หาของก่อนเสร็จแล้วก็ตีบวก12เอาของในดันนั่นแหละอะไรก็ได้มาเพิ่มขั้นมันเสร็จแล้วก็เจาะรูหมีลืมบอกวิธีเจาะรูกดเจาะรูได้เลยครับ เจาะรูมันจะใช้ผง นี่เจาะรูครับ นี่มันจะใช้ผงแค่5อ่ะอันนี้หมีก็เจาะรูเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับวิธีการหาผงนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วอันนี้เคล็ดลับผู้เล่นเลย ก็คืออย่างที่หมีบอกว่าถ้าเราอัพเลเวลไวก็ดีครับ เพราะว่าเวลาเราอัพเลเวลไวเนี่ย เราก็ปลดดันใส่ของไวพอเราปลดดันใส่ของไวเราบวก12ทั้งตัวฝั่งซ้ายได้เกมก็จะง่ายเพราะมันได้ status เยอะมากนะครับเพื่อนๆ นี่กดสลายอุปกรณ์ก็ได้ครับจะได้ผงแต่ว่าหมีไม่แนะนำแบบนี้นะหมีแนะนำให้เอาขยะย่อยดีกว่าครับเนี่ยกดหลอม item เห็นไหมเราเลือกขยะได้เลยครับขยะไหนเราไม่ใช้ก็ใส่ไปเลยแค่นั้นเองครับ ก็จบเรียบร้อยครับ อันนี้ก็อย่าลืมอัพขั้นขวานเห็นไหมหมี2รูแล้วก็อัพขั้นให้มันสุดมันจะกลายเป็นม่วงครับกลายเป็นดูแอคดาวซึ่งก็จะพลังโจมตีเยอะก็เลยทำให้เราตีแรงมากนะครับอย่าลืมไปหาออฟแมวด้วยตีบวกก็แล้วแต่ดวงนะแต่ว่าถ้าเอาชัวร์ก็ตีปลอดภัยไปดึงของซ้ำแล้วก็ใส่ครับเกมนี้สามารถตีปลอดภัยได้ถึงบวก15เลยก็คือแค่มีทุนทรัพย์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมตี Exchange ด้วยนะครับทั้งอาวุธเราก็ประดับให้ครบด้วยจะได้แท็กเยอะนะครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวตี damage ให้ดูนะ ตอนนี้เท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ เนี่ยครับ ไปดันกิวเลย ดันกิว ตอนนี้จำเป็นมากเลย ดันกิวจะได้ เศษนั่นนะทำเยอะมาก เนี่ยครับ ได้แต้มกิว 10,000 แล้วก็ได้เฟือง10 อันนี้หมีแนะนำให้รีบลงเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา อัพเฟืองไปไกลมาก อัพ skill ซึ่งตอนนี้หมีอัพ skill พ่อค้าไป 3-4 จุดแล้วครับ damage มันเลยแรงมากนะ เดี๋ยวหมีไป โอ้ทำไมหมีมันกระตุกจังเลยวะ เฮ้ย เป็นไรวะ โอ้ย เกมหรือเครื่องหมีไม่รู้ คือเครื่องหมีจะไปอยู่แล้วเนี่ย โอ้โน เร็ว พี่ชายอย่ากระตุก แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆมันเลื่อนไม่ลงมันเป็นอะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ได้ละ เวลาตีบอสก็อย่าลืมกินไอติมให้ได้6นะครับ แล้วก็ไปกดตีบอสเลยแรงมากแรงสะใจ แล้วก็อย่าลืมพ่อค้าอย่าลืมไปปลดเฟืองปลดอะไรด้วยนะครับ ถ้างงตรงไหนปลดตรงไหนไปดูคลิปของหมีครับ เกี่ยวกับพ่อค้ามีบอกทุกอย่าง โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวหมีไปตี test damage ให้ดูทีหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้ damage ได้อยู่ 200,000 แล้วนะ ทั้งที่คือนี่คือแค่วันที่2นะครับ เดี๋ยวหมีกดให้ดู ตอนนี้ไม่ได้กดหินม่วงนะ เอาแค่ buff แค่นี้ก็พอ Overtouch ใช่ไหม Weapon Perfect Overtouch มิวดาว ลุยครับโอ้ยไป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 เปี้ยง 160,000 ไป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 เปี้ยงอันนี้ก็คือเป็น damage วันที่2นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งในการทำเนี่ยในการใส่ของเนี่ย ทั้งอาวุธแล้วก็ฝั่งซ้ายบวก12จะบวก damage ขึ้นอย่างเยอะ แล้วเพื่อนๆก็ต้องไปใส่การ์ดตรงตัว เสร็จแล้วก็คือทำสมุดครับ พยายามทำสมุดทำค่า attack อย่างของหมีตอนนี้ attack เท่าไหร่วะเนี่ย Strength 4 attack มีอยู่ 97 นะครับ เนี่ยพยายามไล่ทำให้หมดเลย หมวกอะไรที่มันบวก attack อะแล้วก็การ์ด เราก็จะได้พลังขึ้นอย่างเยอะเลยครับ ก็จะได้ damage ที่ แรงตั้งแต่วันที่2เลยนะ ก็เพื่อนๆสามารถทำได้ จะเป็นสายไหน เอาถ้าเกิดเป็นสายเวทก็ M attack ถ้าเกิดเป็นสายกายภาพก็ attack แค่นี้ครับ attack กับ strength ถ้า M attack ก็ int กับ M attack อ่ะแล้วเจอกันนะครับ เผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์อะไรกับเกมนี้ก็บอกได้